สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ตอนกลางคืน พาทุกท่านเพื่อนๆมาชม สำหรับ ลำนี้ครับ สายเดินเรือของเอเวอร์กรีน ขออนุญาตพี่พี่เอเย่นเจ้าของเรือนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกัน สิบหกแถวครับสำหรับลำนี้ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ หางเสือเรือนะฮะ ครับท้ายเรือ แล้วก็ระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่ เก้าเมตรนะฮะ จากใต้ท้องเรือขึ้นมา ความลึกของร่องน้ำนี่ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรนะฮะ ระดับน้ำ ตอนนี้อยู่ที่เก้าเมตรนะครับจากระดับ ระดับนี้ลงไปจนถึงใต้ท้องเรือ ดู โอ้ย นี่ครับขนาดของเรือ ใหญ่เลยนะฮะ ดูตอนกลางคืนไปก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวตอนกลางวัน มีโอกาสนะฮะตอนเช้าๆมีโอกาสลงมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีหนึ่ง ที่บรรยากาศ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือชุดบีฮะ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ลำที่เข้าเมื่อคืน เป็นลำนี้นะครับ maria H นะครับ
พี่เจ็ดเราออกเลย
ลำใหญ่ครับลำนี้สิบหกแถวเหมือนกัน ดูจากขนาด เอ่อตรงนี้มองไปเห็นก็เห็นใบ จักเรืออยู่นะครับ เอ่อระดับน้ำลง และคู่กันที่ตรงนี้ก็จะเป็นของ อูเบนครับ สายการเดินเรือของเอเวอร์กรีน สิบหกแถวเหมือนกันเข้าเทียบคู่นะครับ ระดับน้ำตอนนี้ก็ลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อคืน เมื่อคืนอยู่ที่ระดับเก้าเมตรนะฮะตอนนี้เหลืออยู่แปดเมตรนะครับ ก็ลงไปเยอะอยู่ ประกอบกับเรือมัน น้ำมันขึ้นแล้วก็เรือมันเบาด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ เมื่อกี้บรรยากาศตอนท้ายเรือนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้ตอน บรรยากาศตอนหัวเรือฮะ โอ้ลำใหญ่ลำใหญ่ฮะสำหรับลำนี้